ยกล่องของขวัญหน้า safe zone เช็ดแม่มีไว้ทำไมเนี่ยตั้งแต่คริสต์มาสแล้วเนี่ยโอ้โหแล้วนี่มันจะคริสต์มาสอีกปีหนึ่งแล้วจะปีใหม่ปีหนึ่งแล้วมึงยังไม่เอาออกอีกเหรอ โอ้แล้วมึงมีไว้เนี่ยเออสวยงามเข้าใจแม่แต่กูเอารถเกยขึ้นมาเนี่ยกด เอฟ ห้า ก็ไม่ได้แม่งรถไม่เด้งอีกโอ้โห ตายตายตายกูตายแน่ๆ กูตายแน่ๆนี่ไงล่ะมึงไอ้เหี้ยเล่นกูเข้าให้ สัตว์ เอฟ ห้า ก็ไม่ได้ เอฟ ห้า แม่งก็กดไม่ได้อีก โอ้ยกดจนปุ่มจะพังไอ้กล่องของขวัญเอ้ยหัว อุตส่าห์อารมณ์เย็นๆมึงทำหัวกูร้อนอีกแล้วนะ กูไม่ยอมอ่ะกูไม่ยอมกูจะไปให้ได้อ่ะ ต้องไปให้ได้ เอาดิไอ้เหี้ย ให้มันรู้กันไป มันต้องไปได้ดิวะ มันต้องไปได้เย็ดแม่ไอ้กูอยากจะรู้ในกล่องแม่งมีอะไรวะเนี่ย กด เอฟ ห้า ฝั่งนี้ได้ปะวะ เอาไม่ได้อีกเออ ชีวิตกูนี่กูต้องเดินกลับจริงๆใช่ไหมเนี่ยฮะ แล้วโอ้โห เค Whitestone Boulder City โอ้โหระยะทาง แล้วกูต้องไปสุ่มเกิด Stronghold อ้อปวดหัว อุตส่าห์มีรถขับแล้วเนี่ยอุตส่าห์มีรถขับแล้วนะ ไอ้เหี้ย เอากูออกไป เออไอสัตว์กูเดินก็ได้วะเออแม่ killer killer อะไรวะ killer killer เว้ย กด เอฟ ห้า ก็ไม่ได้
What the fuck?
ไอ้สัส